เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการสวัสดีอาเซียนค่ะ
ครับ อย่างที่เกริ่นไปในช่วงที่แล้วนะครับว่าคุณวินาจงประสิทธิ์จะพาคุณผู้ชมไปพบกับอุตสาหกรรม แล้วก็เทรนด์ของงานวิวาห์ในประเทศฟิลิปปินส์ซึ่งล่าสุดนะครับก็พบว่าคนฟิลิปปินส์เนี่ยเขาชอบเข้าเว็บไซต์
อืม
ดังนั้นคุณวีนาก็เลยติดต่อไปยังหนึ่งในเว็บไซต์ชื่อดังชื่อว่า bridal book dot ph นะครับถึงเกี่ยวกับเทรนด์เรื่องของการจัดงานวิวาห์ในฟิลิปปินส์จะมีความน่าสนใจอย่างไรไปติดตามพร้อม ๆ กันครับ
แน่นอนว่าการแต่งงานไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยนะคะ มีขั้นตอนมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหาชุดแต่งงาน หาช่างแต่งหน้าทำผม หรือว่าจองโรงแรม แต่ว่าเจ้าสาวฟิลิปปินส์ค่ะ ก็เริ่มนิยมนะคะ ที่จะใช้เว็บไซต์แต่งงานเพื่อทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นค่ะ มีเว็บไซต์แต่งงานหลายเว็บในฟิลิปปินส์ที่ช่วยรวบรวมข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับการแต่งงานในที่เดียวกัน เช่น Bridal Book เว็บไซต์ที่รวบรวมทางเลือกมากมาย เช่นร้านตัดชุดแต่งงาน แหวน ดอกไม้ สถานที่จัด หรือแม้กระทั่งสถานที่พักผ่อนสำหรับฮันนีมูนไว้ในที่เดียวกัน โดยจะมีเบอร์ติดต่อ อีเมล ที่อยู่ และเว็บไซต์ของผู้จำหน่ายต่างๆ เพื่อค้นหาข้อมูลเพิ่มเติม นอกจากข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับร้านแล้ว ยังมีภาพถ่ายแนบไว้ เพื่อเห็นผลงานที่ผ่านมาอีกด้วย ซาร่า โรดริเกส หัวหน้าฝ่ายขายและการตลาดของเว็บไซต์ Bridal Book ของ Summit Media สำนักพิมพ์นิตยสารชื่อดังในฟิลิปปินส์ บอกว่าทางเว็บไซต์มีทางเลือกหลากหลายให้กับคู่แต่งงาน
They love the wedding directory section because they're able to be presented with a list, a lot of choices. Um, it depends. They can select per budget. If my budget is only so much, then I can only see the suppliers that offer what I can pay for.
ทางเว็บไซต์ยังมีข้อแนะนำต่างๆ ไว้ให้อ่านในขั้นตอนของการเตรียมงานแต่งงาน เช่นการหาชุดแต่งงานที่สวยด้วยงบประหยัด หรือการเลือกหาชุดเพื่อนเจ้าสาวที่ยังสามารถนำไปใช้ได้อีก ซาร่าบอกว่า Bridal Book เป็นเว็บไซต์ที่มีคนเข้าเยี่ยมชมมากที่สุดในประเทศ โดยมีผู้เยี่ยมชมอย่างน้อย สองแสน คนต่อเดือน
We don't really choose the suppliers that we'll be featuring, so you may be a newcomer in the industry or an industry leader. Um, we can we feature everyone because it is actually the objective of the, of the website to match any bride with the right supplier.
เธอบอกว่าผู้จำหน่ายสามารถจ่ายเงินค่าลงในเว็บไซต์เป็นรายเดือนหรือรายปี แล้วแต่ความสะดวกของลูกค้า เธอบอกว่างบของการจัดงานแต่งงานในฟิลิปปินส์มักอยู่ระหว่าง สองแสนสองหมื่น บาท ถึงประมาณ เก้าแสน บาท และผู้หญิงฟิลิปปินส์ในปัจจุบันก็มักเลือกที่จะแต่งงานเมื่ออายุ ยี่สิบ ปลายๆ หรือ สามสิบ ต้นๆ เพราะบางคนเลือกที่จะสร้างรากฐานทางอาชีพการงานให้ดีก่อน ส่วนคนฟิลิปปินส์มักใส่ชุดแต่งงานแบบไหน นักออกแบบชุดแต่งงานเดบี้โคบอกว่าคนฟิลิปปินส์สมัยนี้มักเลือกชุดสไตล์ตะวันตกสำหรับชุดแต่งงาน โดยเจ้าบ่าวและเจ้าสาวจะไม่นิยมใส่ชุดสไตล์ที่คล้ายกับชุดประจำชาติฟิลิปปินส์อีกต่อไป
A majority of the grooms would wear suit. Um, for the girls, it's um, usually the princess type, you know, the ball gown. So like, like what we have here. Um, it's the silhouette. This is still the popular silhouette right now. Um, big skirt and then a, a lot of lace details and embroidery beading.
เจ้าสาวฟิลิปปินส์ส่วนใหญ่สมัยนี้จะเลือกชุดแต่งงานที่เป็นสีขาวบริสุทธิ์ โดยจะนิยมเลือกสีอ่อนๆ เช่นสีขาวนวล สีงาช้าง หรือไม่ก็สีแชมเปญ โดยนักออกแบบชุดแต่งงานคนนี้บอกว่า อาจเป็นเพราะพวกเธอรู้สึกว่าสีอ่อน เหมาะสำหรับโทนผิวคนฟิลิปปินส์มากกว่า เธอเปิดร้าน Atelier Debbie Co ในกรุงมะนิลามาได้เกือบ สิบ ปีแล้ว และเป็นหนึ่งในลูกค้าของเว็บไซต์ Bridal Book อีกด้วยเดบี้ยังบอกอีกนะคะว่าภาคธุรกิจแต่งงานในฟิลิปปินส์เข้มแข็งมาก
Um, I think it's very strong. Like the need for good wedding suppliers in Manila is very, um, it's very in demand because, um, now couples would want something very um, personalized, very unique.
คนฟิลิปปินส์ให้ความสำคัญกับการจัดงานแต่งงาน โดยเฉพาะการเป็นประเทศที่มีประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวคริสต์และชาวคาทอลิก การจัดงานพิธีในโบสถ์ก็ถือเป็นเรื่องสำคัญ สำหรับงานแต่งงานในฟิลิปปินส์ทั่วไป จะเห็นว่าจะมีการร่วมงานของเพื่อนเจ้าสาวเจ้าบ่าวเป็นจำนวนมาก ซึ่งต่างก็มีหน้าที่ในพิธีแต่งงาน และมีเด็กๆที่มาร่วมโปรยดอกไม้หรือถือแหวนแต่งงาน เป็นประเพณีที่มีการเชิญเพื่อนและญาติมากมาย มาร่วมเป็นสักขีพยานให้กับคู่แต่งงานคู่ใหม่ ณัฐชัยเทียนธนูถ่ายภาพ วีณาจงประสิทธิ์ เนชั่นทีวี รายงานจากประเทศฟิลิปปินส์
ก็เรียกได้ว่าการจัดงานวิวาห์สมัยนี้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ต้องไปตระเวนหาสิ่งที่เราชอบหรือว่าอยากจะได้ตามที่ต่างๆให้เหนื่อยนะฮะ
ค่ะ
แค่เข้าเว็บไซต์ก็ได้ทุกอย่างแล้วนะครับ
อาจจะมียากกว่านั้นนิดหน่อยนะ ถ้างานแต่งงานเนี่ยหาคนมาแต่งด้วย อาจจะยากสักนิดนึงเจ้าภาพร่วม
เจ้าภาพร่วมใช่ไหมยากนิดหนึ่งครับผม